สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตาลหยิบแบรนด์ที่ยังไม่เคยหยิบมารีวิวให้ดูเลยนะคะ เป็นแบรนด์ Dior นั่นเองค่ะ เป็น LadyDior นะคะไซส์ medium นะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงน่ารักมุ้งมิ้งมากนะคะ ด้วยความที่แบบว่าช่วงนี้ตันอินกับสีม่วงมากๆเลยให้ดูเล็บนะคะ เล็บน่ารักปะเข้ากับกระเป๋าใบนี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยหยิบน้องใบนี้นะคะ มารีวิวให้ดูกันนะคะ ใบนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นใบที่แบบสาวๆหลายคนก็ชอบกันมากๆเลยนะคะสำหรับ LadyDior นะคะ เพราะว่าเป็น signature ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะเขาก็จะมี charm นะคะ นี่เรียงกันนะคะจะได้คำว่า Dior นั่นเองนะคะ หมุนตัวก่อนนะคะ ใบนี้เป็นสีม่วงแล้วก็อะไหล่สีเงินวิงวิงนะคะ นี่ แล้วก็ใบนี้นะคะเขามีสายมาให้ด้วยนะคะ สายเป็นสีม่วงนะคะ สีเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ ซึ่งใบนี้ตาลมองว่าอย่างตาลที่ตัวเล็กอ่ะก็พอที่จะสะพาย crossbody ได้แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงอยู่พอสมควรนะคะ คือแนะนำว่าสะพายแบบใส่สายใช่ไหมคะ แล้วก็เกี่ยวกับไหล่ดีกว่านะคะแล้วก็ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ รุ่นเก่าเขาก็จะเป็น แบบเป็นหนังแบบแผ่น เขาเรียกว่าอะไรอะรางซิปแบบยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีหัวซิปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งรุ่นใหม่อะเขาจะทำเป็นแบบว่าหัวโค้งๆแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงสายก่อนนะคะ ตรงสายเขาก็ตรงบริเวณหัวเกี่ยวนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ ดันว่ารูปทรงแบบนี้ก็แปลกดีนะ น่ารักดีนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมว่าผ้าด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นตัวแบบDior นะคะ เรียงกันเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยเขามีช่องซิปให้ด้วย1ช่องนะคะ นี่ตรงบริเวณนี้เนาะ ก็ถือได้ว่าใบนี้นะคะ เขาก็กว้างพอสมควรเลยนะคะ สามารถจุได้เยอะพอสมควร แล้วก็เป็นไซส์ที่กำลังดี แต่มองว่าไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เล็กเกินไปจนแบบใส่อะไรไม่ค่อยได้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ